เรามากันที่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง
ครอบครัวใบเตยอร่อย
เข้าไปชำระค่าเข้าอุทยานกันนะ
พี่ชายให้ผมถ่ายให้ได้ปะ
เท่าไหร่
สองคนเลย
สองคนผู้ใหญ่ยี่สิบกำนันสี่สิบ อันนี้อินทผลัมเหรอ อ๋อถึงเลยไง ดีแล้วไม่ต้องได้เดิน ชำระค่าอุทยานปุ๊บแล้วก็เดินลงมาเจอน้ำตกเลยนะฮะ โอ้ น้ำตกชั้นที่สองถึงเจ็ดเจ็ดร้อยเมตร
ตรงหนึ่ง
เราอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงนี้ชั้นสองเหรอ
ใช่
ชั้นสองต้องเดินวัดไปทางนี้ นี่ไง
โอ้ยนุ่นประตูเจ็ดไม่ได้ใกล้ๆเลยครับมา
ชั้นที่หนึ่งห้าสิบเมตรตอนนี้อ่ะไปชั้นหนึ่งแล้วนะ เดินไปหนึ่งกิโลจะไปถึงน้ำตกที่เจอตรงนี้แล้ว
ฮะ
เจ็ดสามน้อย
อ๋อ สะพาน ข้ามน้ำ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยฮะ สะพานดงพญาเย็นหนึ่ง ต้องร้อนเพราะว่าการคนขึ้นมาโดดเล่นนะ
อ่ะนี่ ข้ามข้ามนะ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยมวกเหล็กฮะ เรากำลังจะข้ามไป นครราชสีมา เราก็ถึงแล้วฮะตอนนี้ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นสระบุรีนะตอนนี้เราอยู่โคราชบ้านเอง นี่เราข้าม ข้ามมา นครราชสีมาแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น เราก็เดินขึ้นไปดูข้างบนนะว่าที่นี่เขามีอะไร น้ำตกสิริภพ น้ำตกชั้นที่ สองถึงเจ็ดแล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อันนี้จะเป็นป่าดงพญาเย็น
อ๋อ มากันที่ ดงพระยาเย็นแล้วนะ เริ่มต้นเส้นทาง ดงพระยาเย็น จะเดินจริงนี่
แค่นี้พี่คะ
<laughs>
มันไม่เดินเดินง่ายเลยไม่ได้
เดินง่ายเดินง่ายมือใหม่ก็เดินได้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติดงพญาเย็น ก็ จะมีคนมาเล่นน้ำกันอยู่นะ
มีต้นไม้
ตรงนี้สวยมากทุกคน เป็นม่านน้ำตกเลยนะ โอ้ มันก็จะมี สะพานไม้ไผ่ตรงนี้นะ สาวน้อยสี่ โอ้ยที่สวย งอพี่ว่ามาถ่ายนี่น่าจะสวยว่ะ โอ้ สวยครับสวยที่นี่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย เจ็ดสาวน้อย สภาพตอนนี้อ๋อ โอ้ยไปหมดเลยนะ ไปมันขนาดนั้นเลย เปียกยันเนื้อเท้าเลยเนี่ย วันนี้เรามาอยู่กันที่ ดงพระยาเย็นนะ เย็นสมชื่อเลยทีนี้ เรามาบุกป่าฝ่าดงนะวันนี้ โคราโครา มาแฟน เราอยู่กันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ชั้นที่เจ็ดนะฮะเฮ้ยชั้นที่ชั้นที่ห้าที นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดของน้ำตกนะทุกคนนะ อันตรายห้ามลงเล่นน้ำเขาจะมีป้ายบอกนะ อันนี้น่าจะเป็นชั้นที่หกนะ ถ้า เดินเมื่อวานน่าจะมันอย่างนี้
ใช่ถ้าฝนตกเนี่ย
เออ ถ้าตกจริงเมื่อวานนี้มันเลย สนุกเลย ลองดูสิ โอ้โห สาวน้อยชั้นที่เจ็ด ตรงนี้เป็นน้ำตกชั้นที่เจ็ดนะคนนะ เราก็เดินมาเรื่อยนะเจ็ดชั้นละ เราก็ ยังคงต้องเดินต่อไปนะ ทุกคนมีอะไรให้ดูนะ เราเจอสัตว์หายากที่นี่นะ เขาเรียกว่า อะไรนะมอสจำไม่
แต่ก่อน
ตะกอนนี่ฮะ ทุกคนเห็นอย่างนี้ตัวใหญ่นะฮะเนี่ย
ใหญ่ที่สายเยอะมาก
เขา คล้ายๆกับอีกัวน่านะแต่ว่าเขาอยู่ในป่า กล้องอาจจะไม่ชัดเพราะว่าโดนน้ำฝนนะ วิ่งวิ่งลัดหน้าไป ตะกอนตะกอนนะ
มะเดื่ออุทุมพร คือมะเดื่อ
ชั้นที่เจ็ด
เปลือกต้นแก้ท้องร่วงท้องเสียอาเจียน
มะเดื่อ
ดีเห็นกำเนิดข้อผูกเพาะ
เดินไปเรื่อยๆฮะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเล็กๆนะ
ไม่ไม่ไม่เหนื่อยไม่ไม่ไม่ได้แบบขึ้นเขา
ไหน ทางทางฝั่งสระบุรีอะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ทำทางดีหน่อย แต่อีกฝั่งน้ำหนึ่งก็
อันนั้นคือป่านะสำหรับ
อย่างที่เห็น
สำหรับคนที่ชอบแบบเดินป่า ก็คือเป็นดินเป็นอะไร
มากันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะ เรามาถึงเปียกขนาดนี้ก็ต้องลงแล้ว สุดแล้ว ในที่สุดเราก็ เดินกลับมาที่เดิมจนได้ พร้อมกับฝนตกตลอดทาง น้ำตกเจ็ดสาวน้อยฮะ หัวผีหลอกปะวะ ไวเกินอะ
ลานกลางเต็นท์
ลานกลางเต็นท์ไม่รู้อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของการพาเที่ยวที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับทุกคนนะ ก็ชุ่มฉ่ำกันเลยครับวันนี้ฮะ ก็ สำหรับ คนที่จะมานะ ก็จะมีค่าจอดรถ สามสิบบาทฮะ แล้วก็
ถ้าเข้าคนละยี่สิบ
ค่าเข้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบเด็กสิบบาท ก็คุ้มค่าคุ้มค่า ราคาไม่แพงแล้วก็ สถานที่สวยฮะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะ
โอเค
ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็ แนะนำเลยฮะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะ ทางที่ดีให้เดินจนถึงชั้นเจ็ดฮะสวย หรือว่า
มันจะมีทางให้เดินเหมือนชมธรรมชาติ
เป็นเส้นทางสำรวจธรรมชาติที่สวยนะ หรือว่าใครมีกำลังเหลือๆสามารถเดินได้ไกลกว่านั้นนะฮะ
ไปถึงสิ่งพบได้
มีอีกหลายน้ำตกนะที่จะ ให้เราได้ดูนะสำหรับคนที่มีกำลังเหลือๆเดิน แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากฮะต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบนะสำหรับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยฮะลากันไปพร้อมกับฝนนี่แหละครับบ๊ายบายครับ
กระหน่ำ